ช่องเจ็ดควรดันพระเอกเพิ่ม หรือไม่ก็ดันพระรองขึ้นมาเป็นพระเอกนำ สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้เราขอมาพูดถึงพระเอกช่องเจ็ดกันหน่อย เพราะในปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นได้ชัดว่าพระเอกช่องเจ็ดเนี่ยหมดสัญญากันไปหลายคนมากๆ บางคนช่องก็ยกเลิกสัญญาทำให้พระเอกช่องเจ็ดเนี่ยเหลือน้อยลง ปกติก็มีน้อยอยู่แล้วนะ เพราะว่าช่องก็ไม่ค่อยดันเพิ่ม เมื่อเทียบกับฝั่งนางเอกที่จะมีใหม่อยู่ตลอด พอมาไล่นับดูแล้วเนี่ยเหลือไม่ถึงสิบห้าคน เอาแค่เฉพาะละครหลังข่าวนะคะทุกคน ไม่รวมละครเย็นนะ ซึ่งก็มีแฟนคลับไม่น้อยเลย ที่เชียร์ให้ช่องดันพวกเขาเหล่านี้อยู่ เชียร์จากบทรองให้ขึ้นมาเป็นบทนำกันได้แล้วไม่ว่าจะเป็นบอสชนะกัน เมฆจุติ หรือว่าจะเป็นโอ๊ตลัทธี แต่ละคนงานดีทั้งนั้น แต่ว่าช่องก็ยังไม่ดันขึ้นเป็นพระเอกนำหลังข่าวสักที หรือจะเป็นพระเอกใหม่ๆแกะกล่องก็ได้นะ เมื่อเทียบกับฝั่งนางเอกแล้วเนี่ย ดันน้องใหม่ขึ้นมาเพียบเลยซึ่งพระเอกรุ่นพี่ที่อยู่มานาน ก็ทำหน้าที่เป็นป่าดันนางเอกรุ่นใหม่ นานๆทีจะมีพระเอกใหม่ ให้นางเอกเป็นฝ่ายดันบ้าง น้อยมากๆจริงๆ ถ้าย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ เอาที่ใหม่ๆแล้วดันมากๆก็คงจะเป็นเข้มหัสวีนั่นแหละ ส่วนอีกหลายคนก็ค่อยๆขยับจากบทรองมาเป็นบทนำ ซึ่งปัจจุบันก็เหลืออยู่ประมาณนี้ นำโดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ให้สัมภาษณ์ว่ากลางปีนี้จะเปิดกล้องภาพยนตร์เรื่องใหม่ส่วนงานละครก็น่าจะหลังจากนั้น ซึ่งให้คาดการณ์ก็น่าจะประมาณช่วงปลายปลายปี ตามมาด้วย มิก ไมค์ ธันวา บูม เอ็ดกันตพงศ์ จากนั้นก็เป็นเข้ม เป็นโดนัท เป็นยูโร ตามมาด้วยพระเอกสายบู๊ เป็นพระรองบ้าง เป็นพระเอกนำบ้างก็จะมี หลุยเฮด ออฟชนะพล จินจินนะ หรือบางคนก็นำทั้งหลังข่าวนำทั้งละครเย็นไม่ว่าจะเป็นภูมิเกียรติภูมิ โอ๊ตชาคิด แล้วก็บีวรพล ก็หวังว่าหลังจากนี้เราจะได้เห็นพระเอกใหม่ๆแจ้งเกิดกันบ้าง หรือจะดันพระเอกรองขึ้นมานำหลังข่าวบ้างก็ดี ซึ่งคลิปนี้ก็มาพูดประมาณนี้แล้วกัน แล้วกลับมาเจอกันใหม่ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดนะคะทุกคน ต้องขออภัยด้วย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจ Facebook ของช่องเราด้วยนะคะ ทั้งอัปเดตละครและอัปเดตละคร วี สอง รวมถึง TikTok ด้วย ชื่อเดียวกันเลย